สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ดูในคลิปของ CAMPZZZ นะครับนานมากที่เราไม่ได้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ PlayStation 4 ครับ คราวนี้คอนเทนต์ PlayStation 4 Comeback แล้วพี่น้อง และก็คลิปนี้ครับเราจะพูดถึงทำไม PlayStation 4 เนี่ยประสบความสำเร็จในแง่ยอดขายในแง่ความนิยมในแง่คุณภาพของเกม ผมเชื่อว่าครับหลายๆคนเนี่ยส่วนใหญ่ที่หาเงินจากการทำงานก็ต้องซื้อเครื่อง PlayStation 4 กันบ้างล่ะ ไม่ว่าชายหรือหญิง และช่วงล่าสุดที่ผ่านมาใกล้ๆปีใหม่ครับ PlayStation 4 เนี่ยก็เป็นหนึ่งในสินค้าลดหย่อนภาษีได้ครับทำให้ถ้าใครจะจ่ายภาษีเยอะๆแล้วก็ซื้อ PlayStation 4 หนึ่งเครื่องไปเล่นกันฟินๆ หรือจะฟินยิ่งกว่าก็เล่นกับหวานใจสุดที่รักเลยทีเดียว สังเกตบ้างไหมครับว่าทำไม PlayStation 4 เนี่ยกลายเป็นเครื่องเล่นเกม Console ที่ฮอตฮิตมากที่สุดในตอนนี้ คลิปนี้เราจะรวมเหตุผลต่างๆ ที่เราได้ค้นหาจากสื่อต่างๆ และมาเล่าสู่กันฟังครับ ฮาร์ดแวร์แรงกว่าคู่แข่งอย่าง Xbox One เอาจริงๆ การเปิดตัว PlayStation 4 ก็แรงแซงทางโค้งไปแล้วครับ นี่แค่เปิดตัวในปี 2013 หรือเมื่อ 4 ปีที่แล้ว จริงๆ ควรเรียก 3 ปีกว่าๆ ครับ เพราะว่า PlayStation 4 เนี่ยเขาเปิดตัวปลายปี 2013 ซึ่งจุดเด่นของ PlayStation 4 ก็คือความเร็วของฮาร์ดแวร์ที่เหนือกว่าเครื่องเกม Console คู่แข่งอย่าง Xbox One ครับ และในช่วงเวลานั้นครับเกม Exclusive ของ PlayStation 4 เนี่ยที่เป็นภาคต่อจากเกม Exclusive ใน PlayStation 4 ก็ทยอยลงด้วยอย่าง Infamous Second Son หรือ Killzone 4 แต่อย่างไรก็ตามครับ ยุคนั้นเนี่ยเครื่องเล่น PlayStation 4 ก็ยังไม่เป็นที่นิยมมากๆนะเนื่องจากผู้เล่นเกม Console ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมีหัวอนุรักษ์พอสมควรครับ ต้องใช้เวลาประมาณปีกว่าๆหรือว่า 2 ปีได้ครับ ถึงจะขยับไปเครื่องเล่น PlayStation 4 ได้ ราคาเปิดตัวถูกกว่าคู่แข่ง ต่อเนื่องจากหัวข้อแรกครับ โดยราคาของ PlayStation 4 เนี่ยถูกกว่าราคาของ Xbox One อยู่ที่ 100 เหรียญสหรัฐ โดย PlayStation 4 เนี่ยราคาเปิดตัวอยู่ที่ 399 เหรียญครับ ส่วน Xbox One เปิดตัวที่ 499 เหรียญ สาเหตุที่ Xbox One เนี่ยเปิดตัวราคาแพงกว่าเพราะมีตัว Kinect ด้วยครับ แต่ PlayStation 4 เนี่ยไม่ได้บังคับให้มีของที่คล้ายๆกับ Kinect อย่าง PlayStation Camera ตั้งแต่ต้นครับ ทำให้ราคาถูกกว่าฝั่ง Xbox One ด้วยความที่ Xbox One เนี่ยสเปคฮาร์ดแวร์ด้อยกว่า PlayStation 4 และราคาที่สูงกว่า ทำให้คนส่วนใหญ่หันไปทาง PlayStation 4 ซะมากกว่า ยกเว้นสาวก Xbox ที่ยืนยันว่าจะใช้ Xbox One ต่อแน่นอนครับ ซึ่งส่วนใหญ่ครับเป็น Gamer ฝั่งอเมริกาครับ เนื่องจากอเมริกาเนี่ยเขาชอบ Xbox One มากกว่า ก็คนผลิตคือ Microsoft ไงก็มันต้องมีเรื่องแบบชาตินิยมนิดหนึ่ง สามารถเล่นแผ่นมือ 2 ได้และไม่มีการล็อกโซนยกเว้นซื้อ DLC แม้ว่าในยุคนี้ครับอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันไปแล้ว แต่ว่าผู้เล่นเกมบางคนก็ยังอยากเล่นเกมโดยที่ไม่ต้องต่อกับอินเทอร์เน็ต อารมณ์ประมาณว่าใส่แผ่นแล้วเล่นเลยหรือเหมือนในยุคก่อนๆ PlayStation 4 สามารถทำได้ครับ แต่ Xbox One ในยุคแรกๆเนี่ยไม่สามารถทำได้ ภายหลังเนี่ยอยู่ๆกลับลำทำมาเหมือนเดิมไง คือไม่ต้องต่อเน็ตก็เล่นได้แล้ว และสามารถใช้แผ่นมือ 2 ได้ด้วย คงเพราะมันเป็นนโยบายที่ Gamer หลายๆคนเนี่ยเขา anti ครับในช่วงแรกเลย แต่การเปลี่ยนนโยบายของ Xbox One เนี่ยดูเหมือนว่ามันจะสายไปแล้วในช่วงแรกๆครับ เพราะว่ามันทำให้คู่แข่งอย่าง PlayStation 4 เนี่ยได้รับความนิยมและทำให้ Gamer เลือกที่จะอยู่ฝั่ง PlayStation 4 มากกว่า Xbox One โดยเห็นผลชัดเจนที่สุดครับกับ Gamer ฝั่งเอเชียครับ ส่วนฝั่งอเมริกาที่ไม่ได้เป็นสาวก Xbox อยู่แล้วครับ ก็มักจะเลือก PlayStation 4 กันจากข่าวต่างๆ ที่ทำให้หน้าตา PlayStation 4 ดูดีในยุคนั้น เสียบแผ่น รอติดตั้ง รออัปเดตแล้วเล่นได้เลย โดยปกติเครื่องเล่นเกม Console เป็นเครื่องเล่นเกมโดยเฉพาะอยู่แล้วครับ ถ้าอยากเล่นเกมไหนก็ใส่แผ่น หรือถ้าซื้อแผ่นดิจิตอลดาวน์โหลดเปิดเครื่องแล้วเลือกเกมเล่นได้เลยครับ ไม่ต้องเข้าโปรแกรมอะไรโน่นนี่นั่นก่อน แล้วเครื่องเกม Console บูตเร็วมากๆครับ อาจจะเร็วกว่า PC บางเครื่องซะอีก และความคิดเบื้องต้นของ Gamer ที่ผูกพันกับเกม Console ในยุคแรกๆเนี่ย เวลาจะเล่นเกมเกมหนึ่งเนี่ย เราจะหาแผ่นมาใส่เพื่อเล่นเกมครับ หรือถ้ายุคก่อน PlayStation 1 ก็ใช้ตลับเสียบเข้าไป มาถึง PlayStation 4 เนี่ย ความรู้สึกแบบเนี้ยมันก็ยังไม่เลือนจางหายไป เสียบแผ่นปุ๊บก็เล่นได้เลยครับ มันเป็นเกมจริงๆไง เกมในดวงใจต่างลงให้ PlayStation 4 ปี 2013 Killzone 4 เปิดตัว ปี 2014 Infamous Second Son วางจำหน่าย ปี 2015 Final Fantasy 7 เปิดตัว และบอกไกลๆว่าจะเล่นใน PlayStation 4 เป็นเครื่องแรก ปี 2016 Uncharted A Thief's End วางจำหน่ายเปิดตัวหลายๆเกม ด้วยชื่อเสียงเรียงนามของเกมต่างๆของ PlayStation ตั้งแต่ยุคก่อน PlayStation 4 ทำให้ Gamer ที่อยากจะเล่นเกมเกมนั้นคิดเสมอว่ามันลงในเครื่อง PlayStation 4 แน่ๆ ดังนั้นมีตัวเลือกตัวเดียวคือซื้อ PlayStation 4 ซะ ยิ่งนับวันเกมที่เราอยากจะเล่นทั้งเกมเก่า แต่มา remaster ใหม่ หรือเกมจากค่ายที่ทำ Exclusive และที่สำคัญก็คือเกมของท่านมหาเทพฮิเดโอ โคจิมะอย่าง Death Stranding เนี่ย ก็ลงใน PlayStation 4 ด้วยครับ เห็นแบบนี้แล้วครับ ถ้าอยากจะสัมผัสประสบการณ์เกมเหล่านี้กันจริงๆ ก็ต้องซื้อ PlayStation 4 มาเล่นจริงๆครับ และเดี๋ยวนี้ครับ PlayStation 4 ราคาถูกกว่าตอนเปิดตัวพอสมควรเลย งานนี้มันต้องโดนบ้างล่ะ Sony เลือกทำการตลาดในไทยอย่างจริงจัง และทำให้เติมเงินได้ง่ายขึ้น ดูเหมือนว่าค่ายเกม Console ที่ทำตลาดในไทยในตอนนี้คงมีแค่ Sony ครับ PlayStation 4 เท่านั้น ค่ายอื่นๆก็ไม่ได้ทำหายไปเลยก็มีแต่เครื่องหิ้ว ซึ่งการที่ค่ายอื่นๆไม่ได้ทำเนี่ยทำให้การขายพวกเครื่อง Console มันขายแบบเครื่องหิ้วไง มันไม่มีตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการ แล้วก็การโฆษณาก็ไม่มีให้โฆษณา ตรงกันข้ามครับ หลังๆมาเนี่ย PlayStation 4 เนี่ยโหมโฆษณากันมากขึ้น ช่วงที่ผ่านมาถ้าเดินแถวๆทางเดินในกรุงเทพเนี่ย เราจะเห็นสติกเกอร์โฆษณา PlayStation 4 เต็มไปหมดเลย โอ้โห เยอะมากครับ นั่นแหละครับ Sony เขาเอาจริงกับประเทศไทยและย่านอาเซียน แต่ความจริงจังในการโปรโมทของ Sony เอง Sony ก็แอบเสี่ยงอยู่นิดนึงครับ เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยในสมัยก่อนที่ PlayStation 4 จะเปิดตัว ขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่ละเมิดลิขสิทธิ์สูงมากๆครับ ซึ่งมีผลทำให้บริการเพลงของ iTunes ในยุคนั้นแบนประเทศไทย และต่างประเทศก็มองประเทศไทยเป็นแบบนี้แหละ ในไทยเองก็ต่อสู้กับเรื่องละเมิดลิขสิทธิ์อย่างต่อเนื่องครับ จนกระทั่งหลังๆมาเทรนด์การซื้อเกมแท้ก็มีมาเรื่อยๆ และ Gamer ดังๆที่มีchannel ใน YouTube ก็ออกคลิปเกี่ยวกับเกมแท้เกมเถื่อนให้ฟัง แน่นอนครับ คนที่ติดตาม channel นั้นก็ต้องเชื่อและก็เปลี่ยนทัศนคติกันเยอะแม้ต้องให้คนดังหรือไอดอลมาพูดนะถึงจะมีแรง Impact และทาง Engine เองก็เป็นผู้จัดจำหน่ายเกม PlayStation 4 ในไทยก็มีนิสัยของผู้จัดจำหน่ายอยู่แล้วครับ ออกโปรโมชั่นโน่นนี่เยอะแยะเต็มไปหมดเลย สร้างกิจกรรมโปรโมททำให้หลายๆคนเนี่ยเขาเริ่มสนใจ PlayStation 4 กันมากขึ้น มากขึ้นแล้วก็มากขึ้น และทาง Sony เองครับได้ออกบูธเกม PlayStation 4 หลายๆบูธแล้ว ประเดิมด้วย <laughs> TGS Big Fest 2015 ครับ เมื่อ 2 ปีที่แล้วเนี่ย แม้ว่าบูธดูเล็กครับ แต่คนให้ความสนใจเยอะมากๆเลย แล้วก็มีบูธ Alpha Thailand Thailand Comic Con คือโปรโมทหนักแบบเนี้ยไม่มีใครรู้จักก็บ้าแล้วครับ และช่วงสิ้นปีที่ผ่านมาครับ ทางรัฐบาลเนี่ยเขาจัดกิจกรรมลดหย่อนภาษีอีกครับ และ PlayStation 4 เนี่ยราคาเริ่มต้น 12,990 บาทด้วย โหย เจอ super combo แบบนี้ครับ คนก็ซื้อ PlayStation 4 กันสิครับ รออะไรอยู่ล่ะ แต่เอาจริงๆครับ มันก็มาจากจังหวะเวลาที่ดีด้วยครับ อันนี้เราจะพูดถึง PlayStation 4 ประสบความสำเร็จในไทยนะ ต่างประเทศเราจะไม่พูดถึงเพราะว่ามันเป็นเรื่องของบ้านเขาครับ แต่ที่เน้นที่บ้านเราเนี่ยเพราะว่าเมืองไทยเนี่ยก็อย่างที่เคยบอกไปแต่ต้นครับ เป็นเมืองที่ละเมิดลิขสิทธิ์สูงมากมาก่อนครับ แต่สุดท้าย Gamer ก็อุดหนุนของแท้ก็ไม่ต่างจากเมืองนอกเลยทีเดียว ยินดีด้วยวู้เป็น Console ที่ใช้ฮาร์ดแวร์สถาปัตยกรรมเหมือนกับ PC ที่เราใช้ คงเป็นเพราะช่วงก่อนที่ PlayStation 4 หรือ Xbox One เนี่ยจะเปิดตัว Gamer PC พังงาดงำคำโลกอย่างแรงกล้าครับ โอ้โห คือยุคนั้นเนี่ย gaming gear ต่างเปิดตัวครับ อย่าง Steel Series Razer โอ้โห สวยแบบ ถ้าใครเล่นใน PC ก็จะฟินไปแทบจะทุกคนครับ แล้วก็เกมหลายๆเกมเนี่ยต่างเปิดตัวใน PC ด้วยครับ และเกมออนไลน์ก็ขนมาเล่นใน PC เยอะมากๆครับทำให้ตลาดเกม PC ในยุคนั้นจัดว่าฮอต แต่ในไทยก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเรื่องละเมิดลิขสิทธิ์อย่างรุนแรง แต่กับเกมออนไลน์ก็ มันก็บูมไง แต่เมืองนอกในยุคนั้นครับให้ความสำคัญกับเกมใน PC มากขึ้นเรื่อยๆครับ และยุคนั้นครับเรื่องกราฟิกมันก็ฮิตมากกว่า gameplay ไงก็เลยทำให้เครื่องเล่นเกมคอนโซลมันก็เริ่มไม่ฮอตฮิตแล้ว เพราะทำภาพออกมาได้ไม่สวย ยุคนั้นโหย DirectX 11 แสดงภาพสมจริงโน่นนี่นั่น texture งามมันพระราม 8 เลย แม้ว่า gameplay จะเฮยก็เหอะ ในเมื่อฮาร์ดแวร์ของ PC เนี่ยมันทำออกมาสวยมากขนาดนี้ครับทำให้ทางผู้พัฒนา PlayStation 4 เนี่ยเขาตัดสินใจผลิตฮาร์ดแวร์ของ PlayStation 4 ที่คล้ายคลึงกับ PC อย่างใช้ CPU แบบ x64 แล้วก็ใช้การ์ดจอคล้ายคลึงกับใน PC เดิมที PlayStation 3 นะครับใช้ฮาร์ดแวร์ที่ไม่เหมือนกับชาวบ้านเพื่อดึงพลังออกมาแบบสุดๆ อย่างใช้ Cell Processor ที่มันมีความคล้ายคลึงกับซูเปอร์คอมพิวเตอร์ครับ แต่ก็ fail ครับ เพราะว่ามันเขียนเกมออกมาได้ยากนะ และผลที่ตามมาก็คือทางผู้พัฒนาเกมที่ไม่ใช้ Exclusive ของ PlayStation 3 เนี่ยทำเกมออกมาได้ภาพเห่ยมากเมื่อเทียบกับฝั่ง Xbox 360 และ PC เมื่อฮาร์ดแวร์มันคล้ายคลึงกับ PC ทำให้ผู้พัฒนาเกมพัฒนาได้ง่ายกว่าเดิมมากครับ ไม่ต้องใช้ทุนอะไรเยอะแยะแล้วครับ และ port เกมแต่ละเกมเนี่ยลงในแพลตฟอร์มได้ง่ายกว่าเดิมครับ ไม่ต้องมาปวดหัวเหมือนเมื่อก่อนทำให้เกมวางจำหน่ายได้ทั้ง 3 แพลตฟอร์มพร้อมกัน เกม Exclusive ของ PlayStation 4 ส่วนใหญ่อยู่ในระดับ Triple A อย่างแท้จริง เกมเกรด Triple A คือเกมที่ภาพสวย ลงทุนสูง เนื้อเรื่องดีมากๆ น่าเล่นน่าติดตาม ใช้ทรัพยากรเครื่องได้ดีเยี่ยม แต่ด้วยต้นทุนที่สูงมากครับ ในการทำเกม Triple A เนี่ยทำให้เกม Triple A ที่ไม่ใช่ Exclusive เนี่ยมักจะหากินกับ Gamer ทางอ้อม โดยการปล่อย DLC แยกย่อยเยอะแยะนู่นนี่เต็มไปหมดหรือไม่ก็เปิดกล่องหรรษาโน่นนี่นั่น เพราะว่าเงินลงทุนทำเกมที่ไม่ใช่ Exclusive เนี่ยเวลาจะทำให้กับเครื่องเล่นเกมคอนโซลเนี่ยมันต้องเสียค่าสิทธิ์ในการลงเกมในเครื่องคอนโซลด้วยนะครับ แต่กับเกม Exclusive ใน PlayStation 4 เนี่ย Sony ไม่ต้องเสียค่าสิทธิ์ในการลงเกมให้กับเครื่องเล่นเกมคอนโซลนะครับ เพราะว่า Sony เขาเป็นเจ้าของเครื่อง PlayStation 4 อยู่แล้วไง ก็เลยไม่ได้เอากำไรจากการขาย DLC อะไรมากครับ คือกำไรมันมาจากช่องทางต่างๆครับ อย่างเช่น PlayStation Plus บ้าง แล้วก็การขายเครื่อง PlayStation 4 หรือ Joy Play 4 ด้วยไง เลยทุนการพัฒนาเกม Exclusive มันจัดเต็มมากๆครับ และคุ้มมากๆ เล่นแล้วแบบไม่ผิดหวังเลย มันคือเกม Triple A เผลอๆอาจจะ A 4 ตัวหรือมากกว่านั้น ปี 3 ของ PlayStation 4 คือปีทองของ PS4 อย่างแท้จริง ต่อเนื่องจากความสำเร็จของ PlayStation 4 เมื่อ 2 ปีที่ผ่านมาครับ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเกมที่ออกใน PlayStation 4 ที่มียอดขายเยอะแยะและเป็นกระแสก็คือเกม Uncharted 4 Final Fantasy ภาค 15 และปี 2016 ครับ ทั้งงาน E3 และก็งาน PSX เนี่ย Sony ได้ทิ้งระเบิดอย่างต่อเนื่องครับ แม้ว่าทาง Sony ไม่ได้กล่าวว่าเกมที่เปิดตัวในงานเหล่านี้จะวางจำหน่ายในวันไหน แต่นั่นเป็นสัญญาณที่ดีในอนาคตที่จะได้เล่นเกมดีๆบนเครื่อง PlayStation 4 อย่างเช่น God of War ภาคใหม่ Horizon Zero Dawn ที่กำลังจะวางจำหน่ายเร็วๆนี้ Final Fantasy ภาค 7 Remake ที่ได้ข่าวว่าจะมีข่าวเปิดตัวเป็นระยะในปีนี้ Crash Bandicoot ทั้ง 3 ภาค Remaster ใน PlayStation 4 และอีกหลายๆเกมที่เปิดตัวและอยู่ในระหว่างพัฒนา ต้องรอลุ้นกันเลยครับว่า PlayStation 4 จะประสบความสำเร็จมากกว่าเดิมหรือเปล่า สำหรับใครที่ยังไม่ได้ Subscribe ก็อย่าลืม Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ โชคดีครับ